ปุ๊กเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ มันเอาปากกาสีทอง มาทำ หน้าดำๆ ตัวหนังสือสีหม่นๆ
ของมันไม่ทัน
แล้วก็ลายเซ็นเบลอๆ อันนี้ของปลอมนะ อันนี้ของจริง เทียบกัน ตรงนี้ ลายน้ำจะเงาแวบๆ อันนี้คือเป็นปากกาสีทอง แล้วก็อันนี้หน้าจะคมชัดละเอียด ดูอันนี้ หน้าดำๆ ตัวหนังสือเลขต้องเป็นสี แดง ของปลอมเป็นสีดำๆ เส้นตรงนี้ก็ทำเหมือนมาก ตรงนี้อาจจะดูยากหน่อย แต่ว่าของปลอมจะออกเป็นสีเขียวๆ ของจริงสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้ ไม่ค่อยชัด แล้วก็ตรงนี้ ดูลายเซ็นอันนี้คม ลายเซ็นของปลอมเนี่ยเบอร์เหมือนสแกนมา อันนี้เทียบ อันนี้ของจริง อันนี้ของปลอม